เพื่อนๆครับ นอกจากต้นไผ่เงินที่แมวชอบแล้วเนี่ยมันมีต้นหนึ่งที่แมวชอบนะแมวบ้านนี้ก็คือ ต้นตำแยแมวนะครับผม บางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าต้นตำแยแมวเป็นยังไงนะตำแยแมวเนี่ยถือว่าเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งนะมันไม่ตั้งใจให้ปลูกอะแต่มันก็ขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าบางบ้านเนี่ยที่ต้องการตำแยแมวจริงๆให้ขึ้นเนี่ยปรากฏว่ามันก็ไม่ขึ้นนะเหมือนมันเลือกบ้านนะครับ จริงๆแล้วบ้านนี้ไม่มีเลยนะต้นตำแยแมวอะพอดีมีคนให้มาคุณหมอ ที่รักษาพี่เส้าหลินนะครับที่บ้านเขาขึ้นเยอะมากเขาก็เลยเอามาให้3ต้นแล้วพอเอามาไว้ที่บ้านหลังเนี้ยปรากฏว่ามันขึ้นทีรอบบ้านเลยนะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงต้นตำแยแมว เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือลักษณะของต้นตำแยแมวนะครับมันก็จะเป็นใบประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆแล้วขึ้นรอบบ้านเลยนะขึ้นตามดินตามกระถางต้นไม้มันสอดแทรกไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยกระถางต้นไม้ที่ปลูกมันก็ขึ้นจริงๆแล้วต้นตำแยแมวเนี่ยมันขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยนะพอปลูกต้นเดียวได้เนี่ย ปรากฏว่ามันจะแพร่กระจายไปรอบๆบ้านของคุณเลยนะครับผม บางทีมันเยอะเกินไปก็ต้องถอนออกมานะแล้วส่วนที่น้องแมวชอบนะครับจริงๆแล้วเขาก็กินได้ทั้งหมดเลยนะใบก็กินได้เพื่อแบบรักษาอาการก้อนขนอะไรเงี้ยมีก้อนขนอยู่ในลำไส้ก็สามารถขับก้อนขนได้แต่ส่วนที่แมวชอบจริงๆอ่ะแบบแมวฟินเลยนะครับก็คือส่วนของ รากมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอนมาดูนะ โอ้ยโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวขี้ดิน เนี่ยส่วนของรากมันนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่แมวชอบมากก็คือส่วนของรากมัน ส่วนพวกใบพวกอะไรเงี้ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนี่ยรากเนี่ยเราก็จะไปทำความสะอาดโดยการล้างนะแต่ว่าล้างเนี่ยอย่าไปถูเยอะนะครับเอาแค่น้ำฉีดแรงๆนะครับพอให้ดินออกแต่จริงๆแล้วมันควรจะล้างนะเพราะว่ามันสกปรกเดี๋ยวมีพวกไข่พยาธิอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดล้างจนสะอาดจนเอาสบู่ถูอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ากลิ่น หรือว่าสิ่งที่แมวชอบเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยนะล้างให้สะอาดพอแต่ว่าอย่าไปถูอะไรเยอะนะครับไม่งั้นแมวมันจะ ไม่ฟินนะครับแต่เราลองทดสอบดูนะว่าแมวบ้านนี้เบื่อยัง <laughs> จริงๆแล้วเอาไปให้เกือบ ทุกวันเลยนะครับไปล้างก่อน สนใจไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> สนใจงงสนใจงง <laughs> ทุกคนเห็นตำแยแมวแล้วก็รู้สึก ดีใจนะครับ ฟินมากโอเคเดี๋ยวไปล้างก่อนมาแล้วนี่สนใจไหมทุกคนมาดูซิ นี่มันตำแยแมวเลยนะ ที่มันขึ้นรอบๆบ้านเราเนี่ยเราไปเด็ดมาเนี่ยดูดิ สนใจไหมลองดมดมดูหน่อย น่าจะเบื่อแล้วนะ อ่ะโซลินตำแยแมว แวะแวะแวะ เฮ้ยไหม <laughs> นี่คือส่วนที่แมวคลั่งนะครับก็คือส่วนที่รากมันนั่นเองนะครับ แมว กัดมันเลยนะมา ชอบไหม ฟินไหม ฟู ฟูล่ะชอบไหม และนี่ก็คือตำแยแมวนะครับรากตำแยแมวเพื่อนๆคนไหนบ้านมีตำแยแมวเยอะๆบอกหน่อยนะครับ บอกถึงวิธีหน่อยว่าทำยังไงให้มันกำเนิดเกิดขึ้นมาได้เพราะบางบ้านเนี่ยอย่างบ้านผมแต่ก่อนมันไม่มีเลยนะจนต้องไปขอเขามาปลูกครับมันถึงจะขึ้นรอบๆบ้านนะแล้วพอขึ้นทีเนี่ยโอ้โห ขึ้นแบบ พอเถอะหยุดเถอะหยุดขึ้นเถอะ เคยมีครั้งหนึ่งนะถอนออกไปหมดเลยถอนทั้งบ้านเลยถอนแบบจนไม่เหลือสักต้นน่ะมันยังขึ้นมาอีกนะครับ ตำแยแมวเขาก็เลยเรียกว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะเพราะว่า มันขึ้นได้แบบ บ้าคลั่งมากโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยโอ้โหขึ้นเยอะมากนะครับผมบ้านไหนมีบ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ กินอีกไหม